สุริยุปราคาวงแหวน 10 มิถุนายน 2564 รอบนี้ไม่เห็นในประเทศไทยนะครับ แต่ว่ามีรายละเอียดยังไงนั้นมาชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องสุริยุปราคาวงแหวน 10 มิถุนายน 2564 นะครับ เป็นวันพฤหัสที่ 10 นะ แต่ไม่เห็นในประเทศไทยนะครับ เอาล่ะ เรามารีวิวกันดีกว่า ครั้งนี้เนี่ยดวงจันทร์อยู่ห่างโลกจนกระทั่งขนาดปรากฏเล็กกว่าดวงอาทิตย์ ทำให้เราเห็นแทนที่ดวงจันทร์จะบังดวงอาทิตย์มิดก็เลยเห็นไปแค่วงแหวนนะครับ ครั้งนี้สุริยุปราคาแบบบางวงแหวนแล้วก็บางส่วนเห็นบริเวณไหนบ้าง ดูตามรูปเลยนะ ก็คือว่าจะเห็นบริเวณแคนาดา กรีนแลนด์ รัสเซีย แล้วก็บริเวณขั้วโลกเหนือนะครับ ซึ่ง แทบไม่มีใครอยู่เลยเนาะบริเวณโซนนี้ จุดกึ่งกลางคาบอยู่แถวแถวกรีนแลนด์แคนาดาตรงนั้นเนาะซึ่ง เกิดสุริยุปราคาวงแหวนนาน 3 นาที 51 วินาทีนะครับ เอาล่ะ นี้ เกิดขึ้นในเวลาของประเทศไทยก็คือ 15:12 น.ถึง 20:10 น.ซึ่งประเทศไทย ไม่มีบริเวณที่เงามืดพาดผ่านเลยแต่ถ้าเกิดต้องการสังเกตสุริยุปราคาแบบบางส่วน ก็คงจะต้องดูบริเวณทางยุโรปแล้วก็รัสเซียเนาะประเทศจีนบางส่วนนะ แล้วก็ทาง แคนาดานะครับ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดู ปรากฏการณ์นี้ แบบ simulation กันนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเงาโมเริ่มสัมผัสผิวโลก 15:12 กึ่งกลางเวลา 17:41 น.แล้วก็ สิ้นสุด 20:11 น.อันนี้คือทั้งปรากฏการณ์นะ เอาละทีนี้เราไปดูใน timeanddate.com กันดีกว่าว่าเขาจะเห็นลักษณะ ของสุริยุปราคาบริวงแหวนในบริเวณใจกลาง ตรงจุดที่เห็นเยอะที่สุดเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลย สุริยุปราคาแบบบางส่วนเราจะเริ่มต้นขึ้นก่อนนะแล้วก็หลังจากนั้นดวงจันทร์จะบังดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเต็ม เหมือนจะเต็มดวงแต่ว่าดวงจันทร์มันเล็กกว่าเนาะก็เลยเห็นเป็นวงแหวนแบบนี้ซึ่งมีเวลาสั้นๆประมาณราวๆ3นาทีแล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์อันนี้เราก็กลายเป็นสุริยุปราคาแบบบางส่วนนะตอนขาออก สำหรับปรากฏการณ์ครั้งนี้ประเทศไทยไม่เห็นนะครับ สำหรับประเทศไทยจะได้เห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูรีวิวทีหนึ่งเนาะ ครั้งต่อๆไปเนี่ยที่เรามาดูแอนิเมชันตรงนี้กันลักษณะเงามันจะเป็นยังไงเวลาเข้าก็คือนี่เห็นแบบว่าเงามัวเข้าก่อน แล้วก็บริเวณ ใจกลางของเงาเนี่ยก็เข้ามาทีหลังนะ ซึ่งเป็นบริเวณเล็กๆอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็พื้นโลกนิดเดียวเนาะ เห็นป่าวว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับปรากฏการณ์ครั้งนี้เลยเนาะ ดวงอาทิตย์ตกไปซะก่อนนะ โอเค ทีนี้เมื่อไหร่จะมี Eclipse ที่ available ในประเทศไทยหรือกรุงเทพนะ ก็เป็นวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เป็นสุริยุปราคาแบบบางส่วนเนาะ แต่ประเทศไทยมองเห็นเป็นแค่เงามัวเท่านั้นเอง อาจจะบังไม่ค่อยเยอะนะ นี่จะเห็นว่า ประเทศไทยเห็นเป็นยังไง ก็คือดวงจันทร์ขึ้นมาออกจากเงามืดแล้ว เหลือแต่เงามัวนิดเดียว โดนบังนิดเดียว แล้วก็กำลังจะออกนะ อันนี้ในช่วงปลายปี เดี๋ยวค่อยมารีวิวละเอียดกันอีกทีนึงนะกันนะครับ โอเค ทีนี้ มันก็จะมีปรากฏการณ์อื่นๆที่ประเทศไทยพอจะเห็นได้อย่างเต็มปรากฏการณ์เนี่ย ก็สำหรับจันทรุปราคาเนี่ยต้องเป็น รอบวันที่ 7-8 กันยายน 2025 เลยเนาะ เป็นจันทรุปราคาแบบเต็มดวงนะครับ ส่วนสุริยุปราคาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นเลยอีกหลายๆครั้งเลยนะครับ เพราะว่า ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในบริเวณตรงที่สามารถสังเกตเห็นได้เนาะ ถ้ารีวิวในช่วง 10 ปีนี้ ก็คือ ปรากฏการณ์ที่จะเป็น สุริยุปราคาที่ประเทศไทยพอเห็นเนี่ย ก็ต้องเป็น 2027 2028 เลย แต่ก็เห็นแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง อย่างเช่น 2027 ครั้งนี้เนี่ย เห็นบางแค่ประมาณราวๆไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ อันนี้ก็รีวิวเรื่องสุริยุปราคาให้ทั้งทุกท่านฟังตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ